สวัสดีค่ะ จากสาวสุรินทร์ในฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็ตัวมันเล็กของน้องของลูกสาว เราจะเอาไปบริจาคที่เขาเรียกอะไร ไม่ใช่กาชาดแต่เป็นหน่วยอีกหน่วยหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีตังค์เนาะ เราก็เคยไปซื้อตรงนั้นเป็นเสื้อผ้ามือสอง แต่ตอนนี้เราจะเก็บของเราไปบริจาคนะคะ โอเคค่ะ ไปเลย เต็มรถนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราเคลียร์ใหม่ก่อนนะจ๊ะ ค่ะเต็มรถแล้วนะคะ เดี๋ยวมันยังเหลืออีก2ถุง เราจะใส่ข้างหลังรถเรา <laughs> ใส่ละ โอเค เก็บของก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวพาขับรถไปกลับกล้องไม่ได้นะ มันตั้งกล้องไม่ได้ตั้งกล้องหน้า เราไม่ได้ตั้งกล้องหลัง โอเคนะ ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆบ้านนิดเดียวเอง ประมาณ500เมตรได้ มันเป็นศูนย์ที่สำหรับเขา เหมือนศูนย์ของคริสต์เหมือนศาสนาคริสต์เหมือน คือเขารับบริจาคแล้วก็เขาเอาไปขายในราคา ถูกๆ ในราคาไม่แพงอย่างเงี้ย ของอะไรที่ดีๆเขาก็จะคัด ของที่ไม่ดีเขาก็จะทิ้ง แต่ว่าถ้าเราเอาไปทิ้งหมดเลยของที่ดีๆที่คนเขายังมีใช้มี อยากมีใช้อยากอะไรอย่างเงี้ย มันยังใช้ได้อยู่ หรือเขาปิด เรา เข้าใจว่าวันเสาร์ เขาเปิด เขาเปิดถึงบ่ายสอง ไม่ใช่ เขาเปิด แต่ว่าบ่ายสองถึง17 นาฬิกา เนาะ เดี๋ยว เรามาใหม่ เดี๋ยวเราเอาของไปให้เพื่อนก่อน โอเคนะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ว่ามันเป็นยังไง จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือที่ รับของ โอเค วันนี้เอาแค่นี้พอเนาะ ตอนแรกจะตั้งใจจะทำคลิปให้ดูจนจบ แต่พอดีมาก่อนเวลา ประตูเขายังไม่เปิด เดี๋ยวเราเอาของไปให้เพื่อนก่อน เพราะว่าเสื้อผ้าเด็กบางตัว ลูกของเพื่อนเรายังใช้ได้อยู่ เราถามเขาแล้วเขารับ เขาบอกเขาเอา เราก็เลยจะเอาไปให้ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม